สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง True Wireless ตัวใหม่กันนะครับ ชื่อว่าเอ่อ Anker Soundcore Life A ทู N C นะครับ เป็นหูฟังรุ่นใหม่ที่ยังไม่เข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ เป็นแบรนด์ของ Anker น่าจะออกมาพร้อมๆกับตัว Anker Soundcore Liberty Air ทู Pro นะครับ ซึ่งยังไม่ได้เอาเข้ามาวางจำหน่ายในไทยเช่นกันครับสำหรับตัวร้าน Official นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก AliExpress สั่งเพิ่งสั่งซื้อมาเลย เพิ่งถึงวันนี้ ก็เลยอยากจะมาทำการรีวิวแกะกล่อง unboxing ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเรามาดูคุณสมบัติที่ข้างหลังกล่องเขาบอกกันนะครับ มี Active Noise Cancellation นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ แบบว่าโหมดอยู่ออฟฟิศ โหมดเดินทาง หรือว่าโหมดการ ออยู่ในสถานที่ต่างๆนะครับ มีหลายโหมด driver ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้มีไมโครโฟน หก ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่สามารถเขาบอกว่าใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ รวมกับเคสชาร์จได้อีก สามสิบห้า ชั่วโมงด้วยกัน มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ สามารถชาร์จเร็วได้นะครับ สิบ นาที สามารถฟังได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็สามารถปรับ Equalizer ได้ในแอปของตัวเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะครับ How do we sound ก็จะมีคู่มือนะครับ อันนี้ มีอะไรบ้าง มีคู่มือ นี่ก็เป็นเหมือนเป็นใบรับประกันนะครับ เป็นแบบสอบถาม เก็บไปก่อนละกัน เรามาดูตัวหูฟังกันดีกว่าครับ หูฟังนะครับ จะอยู่ในกล่องมาเรียบร้อย ซึ่งบรรจุมาอย่างดี แกะดูก่อนเลยมือสั่นนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆเลย ดีใจมาก อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเคส ข้างล่างมีบอกว่ากดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ เปิดกล่องกันเลย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับหน้าตานี่ครับ Soundcore Life A ทู N C นะครับ เวลาใส่กับหูมันจะประมาณนี้ครับ มุมนี้ สวยดีนะครับ ไม่ยืดยาวออกมา แล้วก็ดูตรงนี้สวยมากเลยครับ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Anker เขานะครับ โอ้แม่เหล็กแน่นนะครับ แน่นมากดูฝาปิด โอ้โห กึบเลย ตัวฝาเมื่อเปิดมาตัวเคสนะครับ เปิดฝาปุ๊บ ไฟจะแสดงออกมาให้เราดูด้วย ว่ามีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ สวยงามนะครับ โอเค ข้างหลังพอร์ตชาร์จนะครับ เป็นน่าจะเป็น Type C แน่นอน อ่า ใช่จริงด้วย พอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เห็นหรือเปล่า โอเค เพราะว่าส่วนใหญ่หูฟังที่มีการชาร์จไวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหูฟัง Type C หมดแหละนะครับ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน เรามาดูในกล่องเขาแถมอะไรให้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสายชาร์จครับ สายชาร์จ Type C แน่นอน หนึ่ง แล้วก็มีตัว Ear Fin นะครับ เอามาให้เปลี่ยนได้สำหรับหูใครหูเล็กหูใหญ่เปลี่ยนได้นะครับ มีมาให้สองอีกสองคู่ ในตัวน่าจะเป็นไซส์ S กับไซส์ L นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมาตรฐานเนาะ ไซส์ M มันก็จะติดมาให้ สวยงามครับ โอเคเลย ส่วนตัวจุกหูฟังนะครับ แถมมาให้อีกสี่คู่ รวมเป็นกับตรงนี้อีกมีห้าคู่เลยนะครับ โอเคเลยทีเดียว เรามาดูตัวหูฟังกันดีกว่า ตรงนี้เขาติดสติกเกอร์มาให้ผมลอกเลยแล้วกัน สวยจริงๆครับ เวลาใส่กับหูสมมุตินี่เป็นหูนะครับ ใส่มาก็เป็นแบบนี้ วิ้งวิ้งเลย ดูไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เล็กไป เพราะว่า driver เขาขนาดตั้ง สิบเอ็ดมิลลิเมตร เก็บก่อน ตอนนี้มาดึงสติกเกอร์ออกก่อน นี่โอเคครับปึ๊บ อ่า มีไฟสัญลักษณ์บอกว่ามีหูฟังอยู่ในกล่องสองอันนะครับ เดี๋ยวดู อันนี้เป็นปริมาณแบตนะครับ พอปิดปุ๊บ จะบอก เห็นไหมฮะ ถ้ามีข้างเดียว สมมติผมถอดตัวนี้ออก มันก็จะพริบเม็ดเดียว เห็นไหมฮะ อ๋อ เก๋ไก๋ตัวนี้เพิ่ง unbox นะครับ บอกยังไม่ได้ว่าเสียงเป็นยังไง แต่ว่าหารีวิวดูจากต่างประเทศนะครับ ตัวหูฟังเนี่ย ถ้าเทียบกับตัว top top ของของ Soundcore นะครับ ตัวนี้เบสจะหนักกว่าหน่อยนึง ถือว่าเสียงดีนะครับ แต่ว่าบางฟีเจอร์บางอย่างก็อาจจะสู้ไม่ได้ตามราคานะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นกลางๆ ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าเขาเข้ามาในไทยก็คงราวๆประมาณ สองพันห้าร้อย ได้ คิดว่าอาจจะ มากกว่าหรือน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ อาจจะ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ได้ ก็ วันนี้ผมก็รีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวจะทำวิดีโอคลิปตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าได้ลองฟังแล้ว ยังไงรอคอยติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ